สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้ว ป๊าดอีหยังอันนี้ บักหญ้าบ่
จะมาว่าบะ
กระปูเหนียว กระปูเหนียวกุ้งหอย มันจะออกแล้วนะออกไปแล้วนะ
ปาม ป้าเอาเอากระมังไงกว่านี้
อันนี้ ผลงานของเฮา ไรมอง วันนี้ประสูตรปากกาหน่อย เดี๋ยวทอด
เออ
ตัวเองเอาอันเอาอันเทเทใส่ดิ
เนี่ยนะครับ
เอาเทใส่นี่ก่อน เอาปลาเทใส่นี่ก่อน
แป๊บนึงครับ
พ่อสิเอาอันนี้ไป เอาน้ำเทใส่เลยดิ
โอ้ ขี้หืบ
เออจะแตงใส่เลย
ลูกเทพคอยคอยบอกว่าให้เอากระมังใหญ่มัน
ไปได้อีกกระปูใหญ่น่ะ
ไอ้เจ้าไม่ติดเพลงสิ
บ่ดูอ่ะ
เอ้ยเอ้ยกระมังก็มีบักหลายเลยกระมังใบบักบักใหญ่เลย
จะสิติดป่ะ อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปแล้วกระปู
อ๋อ
มันกำลังแอบแอบไป
นี่แหละ
ใส่มันดูปลาเฮา
โลหนึ่งนี่ละ
ได้หลายป่ะ
บางโลนี่ละ
สบายตัวอยู่
โลอยู่พอมันได้ปลาอันนี้เลยปลาสุด
ไล่สามวันสามเทื่อ
อืม โอ้ยปากกาให้คิดอยู่ได้ปลานินด้วยนะ
โอ้ยปลากาไปได้ตายง่ายเด้อแต่ปลานี้น่ะตายง่าย
ไปปลานี่กระต่ายดอกลงเน่ง
เอาหนึ่ง หนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ปลาปลานี่ปลาเนี่ย
เออเอาหนีมือหนี
แป๊บนึง เย็บอีกแน่เลยเอ้ยไม่สิฟงดองดองมาหนี
โอ้ยแกงหน่อไม้
ปลาแกงหน่อไม้
น้องปาล์ม
ยิ้วข่าวปะคะ
ว่าหิว
ยิ้วข่าวปะตะกล้อง นั่งให้พ่อ เมื่อเขาสิไปเอาคันซ้ำใหญ่เอ้ยจะเปล่า
ติดเพลงซะเนาะของข่อย
ไม่ติดดอกอยู่ไกลอยู่ เอาอย่างมาติดอันตีกันอยู่เสียงเสียง
ทั้งสองฟัง
ตัวไม่สองเสียงก็เปียกว่าออกดอก ตายอย่างอย่าที่ไก่นะลูก
ผม เม็ด อันนั้น <coughs> น้องใหม่ยังบ่จืดว่ะโอ้ยไปแล้วป้าม กุ้งโดดนี้ละ อ๋อ
ไม่เป็นไรตีกันแทนครับ
ฮะ จักสิติดบ่บุ มีตังมีตังอย่า
อันนี้เอิ้นหยัง มอง
อืม
อืม
กระปูหนีบมือซะแล้วเนาะ
เมื่อย
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่อยากเอาว่างของลานบอกหน่อย
โอ้จะมาเก็บไข่ หน่อยๆซึ่งจะเก็บมัน
เอี่ยง
อันน่ะ เอาละถือให้หน่อยแป๊บนึง
สิแต่งหยัง
มือว่าปิดกล่องเลย
เอาใส่กระชามใหญ่พี่ไหม
บ่เฮ็ดเลยบ่
เออ
น้ำสบายจ้ะ
เอา
นี่แล้วอะไรแต่อันในห้องนี่แหละพ่อ
ตอนมาตอนตอนมาสดเนี่ยสักหน่อย
นี่ไล่ตะมองอันนี้มองที่มีปลาหยา
ฮะ แกงหน่อไม้
สั้นๆไปไล่ว่านหนึ่งสิบกระตูนี่แหละ
ไม่ เอายาวๆมันไหม
อืม
เราจะหยิบเอาหรอกเออนั่นแหละ
โอ้โอ้ ผม อืม ไม่น่าอีก
กินน้ำก่อน อืม บาสคิดว่าได้หน่อยแม่นด้วยเนี่ย
นี่ยัง อะไรเออ
อันได้ยวนห้องนั่นก็บอกได้ยวนน้ำพุ่งก็ได้บักหลายเด้อเหนียว
เหนียวมาได้อยู่อันนี้ไม่ได้ตัวยังไง
กุ้ง กุ้งก็ได้หลาย
โอ้เอากระปูใส่น้ำกันมันหนีบกุ้งตาย
เอาใส่เฮ็ดจั่งใดมันมีแนวเดียว ปาด
มึงเนี่ย
อืม
เป็นไงครับ
อีพ่อเอาไปกินสองตัวละ อีน็อต ตัวบักใหญ่เลย
ปูสิไปไล่มองต่อได้ปะนี่
ไปแล้วครับ
ปูอันสิไปเบิ่งงัว
สิไปเบิ่งงัวแล้วก็ไปไล่มองต่อ
ไปไล่มองนั่น
เอาไปจักตอนมาสองตอนบ่สองวัน เอาไปไปนอน ป้าพี่แม่ปู พอต่ำออกป่ะนี่ใส่ออกหน่อยๆอยู่มั้งนี่
แกงนี่เดี๋ยวแกงแค่ออมนี่
เว้ยเฮ็ดบาปข่อยแท้ข่อยอุตส่าห์อยาก จมอยากแต่อยู่กรุงเทพอยากออกสุดท้ายเขาสิเอาไปแกล้งเพราะว่า
มันจังได้มันจังได้หลาย
ทำให้ตัวน้อยๆอะนะ
ฮะ ตำเบิดมาสนลูกไผปู
กินน้ำตำมะฮุ่งเนี่ยน้ำตำมะฮุ่งเขามีบ่น่ะ
มีบ่ กุ้งดองเบิดแล้วค่ะอ๋อแม่วันคือเขาเอาไล่ออกหรือเปล่า เทให้มาเบิดแล้วค่ะ อันนี้ลาบอีสังเนาะ ลาบหมูบ่
อืม
เอาน้ำออกอีกค่ะ เอาไปเลือก
ปลาค่อยตายแล้วมั้ง
สู้คิดแล้ว ยักหน่อยยักหน่อย อันองครักษ์ข่อยก็ขึ้นมาบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ว่ามัน
เน้นหลอดตารางได้มาบริมานำทางเลย
บ่ ว่ารถน้ำนะ มันหกลงไปในในปลาแล้วมั้ง
โอ้ยไปแล้วปู เด็ก็ได้อยู่ ออมหนึ่ง
โอ้แมงกะเต่า
ออมใส่กันเบิดเลยทั้งกุ้งทั้งอันนี้
โอ้ ลายมาก อยากกินมุกเด้เขียตีน้าเนาะ มุก
เหนียว
โอ้ก็สีเสียบ
เหนียวกุ้ง
อ๋อเขียตีน้าอีกแล้ว
กุ้งนี่จากน้ำพุง
กุ้งโอ้
เหนียวกับจากน้ำพุงได้อยู่เหนียวแต่ว่ามันโตจังสิจ้ะ จากน้ำพุงเฮามันตัวน้อยๆ
มามาเลือก ค้าตั้งกล่องไปใจ เอาไม่เขาตั้งเลยค่ะนะ ป้าเอื้อมาดู เห็นไหมดู เห็นไหม
ไป ไปหมักอันนี้ปะ
หมักอะไรคะ
มันมีแก๊สแล้วไปหมักอันนี้
เอาถอดแก๊สออกมาแล้วเหรอ
เออ
ไม่เลือกก่อนเหรอนี่มันจะเน่าแล้วนี่
ปาล์มเอาถ้วยอันใส่อัน กุ้งดองมาให้แคทดู ปาจะพาไปดูกุ้งดอง
จะพาไปดูกุ้งดองด้วย
ใช่
อ๋อ
พอพลอยเอาพลอยดอง
ต้องไปด้วยใช่ไหม
มา โอ้ย
เบิ้งแน่จ้ะ เต็มที่ เออเจ็บ อ้อ เจ็บตีน ไม่ไม่เขาน้ำเขาเนื้อหรอบอกว่า
ก็จะหกไงจักหน่อยก็จะ
ผู้ใดถอดแก๊สออกมาให้ อีน็อตบ่
อันนี้
อดินบ่ เอาลงมาตะหัง โอ้ยฮันเดฮันเดนึกว่าจะหาย
ไป นี่ พระพลอยทำให้กิน
จากแสบบ่แสบบ่แสบพะนะเขาเจ้าโอ้ยน้ำมันเยอะตัวนี้
ชวบ ใช่น้ำมันเยอะ
อืม มันไม่เป็นสีเหมือนกับวันนั้น
แล้วก็เทน้ำลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำน้ำหมักโอ้น้ำดองลงให้อีก
เอ้า นี่ยังอ่ะปลาดุกเหรอ
ดูไม่ใส่
ไปตลาดไม่ใช่หรอ
บ่
ฮะ
คือว่าเอาไม่เอาไม่เอาทิ้งก่อน
ไม่
พอแล้วค่ะแค่นั้นแหละ เรายังไม่ตำน้ำจิ้มเราเขาตำน้ำจิ้มให้ กุ้งดองซีอิ๊วนะคะ
นี่ กุ้งดอง
แปดนาทีแล้วนะปิดคลิปเองนะ
เพราะว่า แค่มากินเวลาไปอยู่น้ำมันนาแค่กะสิซื้อเทื่อละสองกล่องเข้าเจ้าเข้าเจ้าสิขายกล่องละร้อย
ตามจริงเขาลองโรยงาลงเลย
เอาล่ะ
ใช่ จะได้หอมๆมีงาก็ไม่บอกเขา
อ้าวกัน
ไม่ได้คั่วมันต้องคั่วงาก่อน
ก็นึกว่าเห็น โอเคคลิปนี้แค่ก็ขอฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า